ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาไม่ทำอะไรเลยเหรอคนนั้นอะ
ตามนั้นค่ะคุณผู้ชม
อ้าวแม่ไม่ใหญ่อะไม่ใหญ่เลย
โอ้ย ดูเรียบร้อยจัง
เอาก็ปล่อยคุณใหญ่ไปก่อนดูคุยแซ่บโชว์อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อนุโมทนาบุญค่ะ
สาธุ
ไปดูกันแล้วไปลาบินไปดูสิ
นั้นเนี่ยก็ให้การตามที่คิดว่า ผู้รู้กฎหมายจะพูดในสิ่ง ที่ถูกต้องแนะนำไปอย่างที่ถูก นะครับ ก็มาได้มาคุยกันแล้วนะว่า สุดท้ายเนี่ยพาหลงทางพาไปทางที่แย่ที่สุดนะ
อะไรที่เราไม่รู้ แล้วเราไปพูดเนี่ยก็ถือว่าผิดได้นะนึกออกใช่ไหมคือเราไม่รู้ไม่เห็นอ่ะจริงๆอ่ะตามหลักความจริงคือจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ถูกไหมแต่เราไปพูด ในสิ่งที่เราไม่รู้ อันนี้มันก็มาทำร้ายเราได้เหมือนกัน ในข้อนี้ต้องตัดออกไปเลยเพราะว่า ไม่เห็นไม่เคยพูดตั้งแต่แรกด้วยเพราะว่าไม่เห็นมีคนบอกมาก็คือตัวแซนเนาะที่อยู่ตรงนั้นแซนบอกอันนี้เป็น part ของแซนเพราะฉะนั้นติกไปไม่ก้าวล่วงเราไม่เห็นก็ต้องบอกว่าไม่เห็น เราไม่เคยให้การว่าเห็นด้วยค่ะ ไม่ได้กลัวเพราะว่าไม่ได้เคยมีใครมาข่มขู่เราตั้งแต่แรกอยู่แล้วต้องบอกก่อนตรงนี้เพราะว่าก็เพื่อนกันอะทั้งหมดอะ ตรงนี้ก็คือตัดออกไปได้เลยไม่เคยกลัวตั้งแต่แรก ค่ะ ไปส่งลูกที่โรงเรียนปกติยังใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะฉะนั้น ข่าวอะไรใดๆที่ออกมาว่าเอ้ยเราไม่กล้าออกจากบ้านนะชีวิตเราอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่จริงยังใช้ชีวิตได้ปกติดีค่ะ ในเรื่องงานเนี่ยเราอยากจะสะสางเรื่องคดีก่อน แล้วค่อยกลับไปเพราะว่ามันจะไม่มีเวลาว่างไปทำงานนะคะมันยังต้องให้ปากคำเพิ่มเติมยังต้องแบบไปโดนเรียกสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังมีสถานะเป็นพนักงานอยู่ ใช่ค่ะไม่ ได้เห็นนะคะแล้วก็ไม่ทราบว่าเขาโพสต์อะไรอะไรยังไงไม่ได้มีการคุยไม่ได้แจ้งยังไม่ได้ทำอะไรอะค่ะขอกล่าวถึงดีกว่าเนาะเราไม่จะไม่พาดพิงถึงคนอื่นอันนี้ขอโฟกัสที่เรื่องของตัวเองแล้วก็คดีเพราะอันนั้นคือเขาคือคนอื่นเลยซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย
<laughs> สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคุยแซ่บโชว์นะคะ กับช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะมีข่าวร้อนแรงฮือฮามากๆเลยวันนี้พบกับเราสองคนนะคะตั๊กแตนชลดากับพี่ชมพู่นะคะ
ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมวันนี้คู่รักซุปตามาให้สัมภาษณ์แต่ว่าก่อนที่จะพบกับแขกเนี่ยนะคะวันนี้เราต้องมาอัปเดตเรื่องคดีของคุณแตงโมกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะ
นายศิระเจนจาคะนะคะอดีตสสกรุงเทพมหานครค่ะพรรคพลังประชารัฐและคุณกติกใช่ไหม
ค่ะ
มาพบเนาะ
เมื่อวานนี้ทุกคนทั้งประเทศเห็นพร้อมกันซึ่งเป็นอะไรที่ฮือฮามากเลยซึ่งเอ๊ะอยู่ๆทำไมคุณศิระถึงมาพร้อมคุณกติกได้นะคะเพื่อมารับทราบข้อกล่าวหาใน การ ให้การเท็จในคดีแตงโมนิดานะคะโดยคุณศิระนี่กล่าวว่ากติกเนี่ยรับสารภาพแบบหมดเปลือกเลยนะคะซึ่ง ตำรวจบอกว่ามีประโยชน์ต่อรูปคดีนี้มากพร้อมกับฝากบอกคนที่อยู่บนเรือว่า ให้พูดความจริงใครที่ไม่พูดความจริงให้พูดความจริงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกระติกเนี่ยได้พูดความจริงไปหมดแล้ว
ค่ะ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้คำให้การครั้งแรกของคนบนเรือเนี่ยนะคะมีทีมทนายบอกว่าเนี่ยที่เขาพูดกันว่ากุนซือเนี่ย
ค่ะ
ให้พูดให้การไปในทิศทางเดียวกัน
อือฮึ
ซึ่งคิดว่าผู้รู้กฎหมายแนะนำในสิ่งที่ถูกกระติกก็เลยจึงหลงทางก็เลยมาปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำไปนะคะโดยตำรวจชมด้วยนะว่ากระติกเนี่ยให้ความร่วมมือและให้การเป็นประโยชน์นะคะจนทำให้มีวันนี้ขึ้นมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วซึ่งทางด้านของคุณกติกเองเนี่ยก็ออกมายืนยันอีกด้วยว่าไม่ได้กลัวการข่มขู่ใดๆจากใครเลยพร้อมกับเคลียร์ข่าวที่มีคนเมาส์กันมาว่าคุณกติกเนี่ยจะฟ้องคุณแอนนา
ค่ะ ซึ่งกระติกบอกว่ายังนะยังไม่มีการฟ้องแต่อย่างใดนะคะแล้วตอนนี้ก็ไม่อยากพาดพิงถึงใครด้วยค่ะเมื่อถามถึงทนายเอมเขาบอกว่ามาบงการอะไรบ้างกระติกบอกว่า
อือฮึ
อะไรที่เราไม่รู้แล้วเราพูดไปเนี่ยถือว่าผิดอย่างเช่นในเรื่องไม่เห็นนะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ว่าคุณแตงโมไปฉี่ท้ายเรือ
อืม
อ่ะเขาบอกว่าให้พูดไปในทางที่ทางเดียวกันก็พูดไปนะคะ
ก็พูดไปนะคะเนื่องจากคุณแซนน่ะเป็นคนบอ
ค่ะ
กว่าคุณกติกเองเนี่ยไม่เคยพูดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เห็นแตงโมเนี่ยไปฉี่ท้ายเรือ
จ้ะ
อ่าฮะก็เลย
อ่ะ
ทำตามที่ทนายบอกก็คือกุญซือคนนั้นแหละที่เราสงสัยว่าใครเป็นคนชี้ทางหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะแต่รายละเอียดคดีจะเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะแล้วทำไมถึงมาสารภาพในตอนนี้แล้วข้อเท็จจริงจริงๆคืออะไรนะคะเดี๋ยวทนายกบในช่วงสุดท้ายนะคะจะมาพูดคุยกันเพราะว่าตอนนี้นะกำลังพิจารณาคดีของคุณกระติกอยู่ที่ศาลค่ะ
อือฮึ ใช่แล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะกลับมากับคุยแซ่บโชว์นะคะอย่างที่เราบอกไว้ว่าเราต้องอัปเดตคดีของคุณแตงโมกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าคุณกระติกนะคะได้ยอมรับแล้วล่ะว่าในเรื่องของการให้การเท็จแล้ววันนี้นะคะเราก็มีทนายของฝั่งคุณกระติกนะคะมาอัปเดตให้ได้ฟังกันนี่ออกมาจากการพิจารณาคดีเพื่อมาโฟนอินโดยเฉพาะเลยนะคะยินดีต้อนรับทนายวิวัฒน์สมบัติหลายค่ะหรือว่าทนายกบสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รายการทางบ้านครับ สวัสดีครับ
ค่ะในเรื่องของการให้การเท็จ
ผมทนาย วิวัฒน์สมบัติหลายหรือว่าทนายกบครับ
ค่ะในเรื่องของการให้การเท็จของคุณกระติกเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงคะคุณทนาย
ข้อเท็จจริง ก็คืออันนี้ผมจะขออนุญาตที่จะไม่อธิบายเลยเพราะว่าจริงๆวันนี้เรา พนักงานสอบสวนพาตัวมาฟ้องพอดี
ค่ะ
ทาง อัยการศาลแขวง นนทบุรี แล้วก็ทาง ท่าน ประยุทธ์เพชรกุลก็ได้มาแถลงข่าวที่สำนักงานอัยการศาลแขวงนนทบุรีว่า
ค่ะค่ะ เอาเท่าที่บอกได้ค่ะคุณทนาย
กรณีของน้องกติกเป็นพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่ครบถ้วนรอบด้านแล้วก็ อาจจะต้องรอผลคดีหลักก่อนถึงจะฟ้องรวมกันหรือไม่ก็เลยมีเหตุต้องไม่สามารถฟ้องในวันนี้ครับผม
ค่ะ
ค่ะถามสาเหตุของการให้การเท็จอ๋อ
ครับ ก็เลย ยังไม่นั่นยังไม่ได้ฟ้อง
ค่ะ
ค่ะ
เห็นว่ามันใน
การให้การที่ผมจะพูดกว้างๆนะครับว่าการให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนในครั้งแรกนั้นเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงที่ไม่เป็นความจริง
ค่ะ ค่ะ
ครับ จนเป็นเหตุให้พนักงานสอบสวนได้ออกหมายเรียก
ค่ะ
น้องกติกและกับเพื่อนอีก5คนนะครับในกรณีที่ให้การเท็จต่อ พนักงานสอบสวนในตอนนั้นในขณะนั้นเป็นการให้การในฐานะพยาน
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนเขาคงมีหลักฐานรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วว่า สิ่งที่น้องๆทั้งหมดให้การนั้นไม่เป็นข้อเท็จจริง ที่พนักงานสอบสวนมีอยู่ก็เลยต้องมีหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาใน
ค่ะถาม
ค่ะ
ฐานให้การเท็จครับ
ตรงๆชัดๆเลยคุณทนายกบค่ะทำไม
ซึ่งน้องกติกก็ได้ไปเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะคุณทนายค่ะได้ยินทางฝั่งเราไหมคะ
เมื่อวานแล้วก็ ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
ค่ะขอ อนุญาตถามเป็นข้อๆนะคะว่าทำไมคุณกระติกถึงต้องให้การเท็จในตอนนั้นคะคุณกระติกบอกไหมคะ
ครับ ด้วยความตกใจแล้วก็ด้วยอยู่ในภวังค์ที่น่าจะ คือไม่รู้ ว่า
ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลยังอยู่ไหม
ฮัลโหลค่ะ
จะต้องเตรียมตัวยังไงหรือต้องเตรียมการยังไงก็แต่ละ ได้ยินครับได้ยินครับ
ค่ะพูดต่อเลยค่ะท่าน
ได้ยินครับ
ค่ะค่ะพูดต่อเลยค่ะ
ครับต่อเลยครับ
ค่ะ
ก็เลยไปให้การในทิศทางเดียวกันแล้วก็มาทราบภายหลังว่าน้องกติกก็เล่าให้ฟังว่าก็มีผู้มาโน้มน้าวชี้นำให้พูดอย่างนี้โน่นนี่นั่นอย่างโน้นอย่างนี้ครับก็ทีนี้พอให้การอย่างนั้นแล้วเนี่ยพอมาทราบภายหลังเนี่ยความรู้สึกว่าไม่สบายใจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่มีหมายเรียกผู้ต้องหา
ค่ะขอ
ค่ะ
มาก็ต้องยืนยันข้อเท็จจริง
อนุญาตถามนิดนึงค่ะทนายกบ ค่ะซึ่งถ้าถามว่าทนายซึ่งถ้าถามทนายกบว่าถ้าแตงโมเนี่ยพลัดตกน้ำลงไปจริงๆทำไมถึงต้องมีการไปพูดคุยกับกลุ่มทนายแล้วเป็นใครคนที่พาไปเจอกับกลุ่มทนายเหล่านี้ทนายกบพอจะทราบไหมคะ
ครับ อันนี้ข้อเท็จจริงพอทราบนะครับแต่มันเป็นรายละเอียดในสำนวนครับอันนี้ต้องขอ กับประธานอภัยว่าเรายังไม่ก้าวล่วงเพราะว่าจริงๆถ้าเกิดว่าวันนี้ ถ้ามีการยื่นฟ้องคดีก็ศาลจะมีคำพิพากษาวันนี้ผมสามารถเปิดเผยได้เลยแต่
ถาม
ค่ะ
ว่าวันนี้ยังไม่ได้ยื่นฟ้องน้องกติก
คำนี้ได้ไหมคะว่าสรุปแล้วมีกุนซือจริงไหมคะ
มีผู้อยู่เบื้องหลังให้พูดอย่างโน้นอย่างนี้ที่ไม่ตรงตามข้อเท็จจริงครับ
ค่ะ อ๋อ ชาวเน็ตก็เลยมองตอนนี้ว่า
ในเรื่อง
ตอนนี้ที่คุณกระติกให้การรับสารภาพเพราะว่า
ของเครื่องดื่ม
ถูกแจ้งข้อหาหรือเปล่าคะ ก็เลยกลัวความผิดนะคะ
ก็จริงๆก็ถามว่าเรื่องกลัวความผิดไหม มาถึง ในขั้นนี้แล้วไม่กลัวแล้วครับก็ต้องพูดความจริงครับความจริงมีหนึ่งเดียวครับน้องกติกก็เลยประสงค์ที่จะ
ค่ะ
ขอให้การใหม่ เป็นข้อเท็จจริงอันเป็นจริงครับ เพื่อต้องการให้ ตัวเองสบายใจในเรื่องที่เป็นการพูดความจริง นะครับซึ่งเรื่องเดิมอาจจะมีคนโน้มน้าวหรือว่ามีคนหว่านล้อมให้อะไรอันนั้นถือว่าจบไป
ค่ะ
ครับในเมื่อพนักงานสอบสวนเขามีหลักฐานมีข้อเท็จจริงตรงนี้เราก็ต้อง มารับว่าไอ้ที่พูดตอนแรกนั้นไม่เป็นข้อเท็จจริงขอให้การใหม่เพิ่มเติมในภายหลังว่าข้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เท็จจริงมันมี1 2 3 4ตามนี้
ค่ะ
ครับก็คือรับสารภาพ ตลอดข้อกล่าวหานั่นแหละครับ
ค่ะ คุณทนายคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ได้ทราบข้อมูลมาบ้างแล้วว่าคุณกติกเนี่ยพูดแตกแยกจากคนอื่นแล้ว คือยอมรับสารภาพพูดไม่ตรงกับ4คนบนเรือ
ค่ะ
แต่4คนบนเรือเนี่ยยังปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แล้วก็จะสู้คดี อย่างนี้เราพอจะพิสูจน์ความจริงได้เร็วๆนี้ไหมคะ
ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนครับทุกคนก็บอกว่าของเขาข้อเท็จจริงของเขาเป็นแบบนั้นส่วนน้องกติกเขาบอกข้อเท็จจริงของเขาเป็นแบบนี้ก็ แล้วก็รับสารภาพก็ขอพึ่งบารมีศาลครับส่วนคนที่ปฏิเสธข้อกล่าวหาก็
ค่ะ
ถ้าคุณมีข้อเท็จจริงตรงไหนก็คุณกล่าวอ้างไงคุณก็ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงของคุณมันมีอยู่จริงแล้วก็ไม่เป็นผิดเพื่อให้ศาลไม่ต้องลงโทษคุณนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงที่คุณมีแล้วมันไม่ตรงตามหลักฐานของพนักงานสอบสวนก็เหนื่อยครับก็เหนื่อยครับถ้าสู้ขาดเหนื่อยครับ
ค่ะ อืม
ถ้าศาลพิจารณาคดีกระติกจะโดนคดีอะไรบ้างคะคุณทนายกบ
ในชั้นนี้ผมมองว่า น่าจะมีคดีนี้คดีเดียวครับ เพราะว่า ส่วนคดีหลักที่การพลัดตกน้ำของน้องแตงโมเนี่ยพนักงานสอบสวนก็จะ กันน้องกติกไว้เป็นพยาน แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อแนวทางการดำเนินคดี
ค่ะ ค่ะ
ในส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะ ถ้าโดนนี่คือโทษคืออะไรบ้างคะคุณทนาย
กรณีที่พนักงานสอบสวนก็ แจ้งข้อกล่าวหาก็คือตามปอาญามาตรา172ก็คือ แจ้งข้อความมันเป็นเท็จแก่ เจ้าพนักงาน หรือ เจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญาครับซึ่งทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนได้รับความเสียหาย
ค่ะ
อัตราโทษก็คือโทษจำ2 ปีหรือปรับ 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นะถ้ารับสารภาพก็ลดโทษลง
โอเคด้วยเวลามีน้อยนะคุณทนายค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรา
ค่ะ
ครับ
จะติดตามความคืบหน้านะคะ เพราะว่าเห็นว่าต้องเข้าไปในห้องพิจารณาคดีกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะสอบถามต่อไปอัปเดตนะคะ ขอบคุณทนายกบมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ยังคงมีความหวังแล้วก็ลุ้นกันอยู่ตลอดสำหรับคดีของคุณแตงโมนะคะ
ใช่แล้วค่ะพวกเราก็ต้องติดตามข่าวกันความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมพรุ่งนี้นะคะ เราจะพบกับการเปิดตัวลูกสาวตัวน้อยครั้งแรกของคุณแม่หยาดทิพย์ราชปาลค่ะ ตั้งหน้าตั้งตารอชมกันได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้คุยแซ่บโชว์หมดเวลาลงแล้วค่ะ
ค่ะ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ